ตู้ซิ่งวิ่งงานปีใหม่ไม่น้อย คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ Entry ปี สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น ประวัติเครดิตดี รายได้พอ ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำ ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ลูกค้ามาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอเจอกับเซลเออีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะน้องเอเอารถตู้ทึบเชิงพาณิชย์มาฝากน้องๆ พี่ๆ คนไหนที่กำลังมองหารถไปวิ่งร่วมขนส่งหรือว่าวิ่งแฟลตต่างๆนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะได้ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ Entry สีขาวเดิมโรงงานค่ะ ลูกค้า มาพร้อมกับโคมไฟหน้านะคะไซส์แจ๋วนะคะ คันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าหมูป่านะลูกค้ากระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวเรียกได้ว่าสวยลงตัวเลยทีเดียวนะคะ ร่องรอยการใช้งานนะคะ แทบหาไม่เจอเลยค่ะ รถสวยเดิมค่ะ ลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ รถของเรารับประกันหลังการขายรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์นะคะ ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพนะคะสำหรับคันนี้ได้อะไรบ้างมาดูกันเลยสำหรับคันนี้นะคะก็ได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า กันเลยทีเดียวค่ะ น้องๆสามารถเอาไปวิ่งงานยาวๆได้เลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ลูกค้า ปีใหม่ล่าสุดดอกยางหนาๆตัวฟิล์มนะคะ ได้ฟิล์มเดิมโรงงานค่ะ ลูกค้า ฟิล์มไม่มีชำรุดนะคะนี่รอบคันนะคะ ลูกค้า ตัวตู้นะคะ ตู้สูงสองเมตรสิบนะคะ ตู้มาตรฐานของเสรีไทยนะคะ ร้านประจำร้านเดิมตู้ใหม่นะคะ สูงสองเมตรสิบลงเล่มให้เรียบร้อย ขอบกระบะนะคะ ก็เม็ดอาร์คเดิมนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ลูกค้าไม่มีพลิกคว่ำนะคะสำหรับรถกระบะนะคะ ก็จะเติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด นะคะ นี่เลย สองจุดสี่ Entry Z Edition นะคะ ลูกค้าสำหรับด้านหลังนะคะ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟตู้นะคะน้องเอเช็คให้ทุกดวงนะคะ เรียกได้ว่า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ระบบไฟเช็คให้หมด ภายในตู้ค่ะลูกค้า ด้านในนะคะ เราบุมาด้วยนะคะ ไม้กระดานอัดอย่างดีนะคะ หลังคาเทิร์นของได้นะคะ แม็กไลเนอร์สภาพสวยไม่มีรอยรั่ว ฝาปิดด้านหลังก็เดิมนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยนะคะ ไฟเบรกเช็คให้เรียบร้อยแล้วใช้ได้นะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะคะ อยากมีอาชีพเสริมสามารถจัดได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวตู้เราก็ล็อกในส่วนของกุญแจให้ได้ด้วยนะคะ มีตัวล็อกกุญแจแน่นหนาสัมภาระไม่ตกตนตกหล่นแน่นอนค่ะลูกค้านะคะ ไล่มารอบคันค่ะตำหนิแทบหาไม่เจอจริงๆค่ะลูกค้าสำหรับใครที่อยากชมรายละเอียดคันนี้นะคะ หรือใครไม่สะดวกมารถมาดูรถก็ดูตามเซเวได้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะ ขอบนะคะ ลูกค้าขอบกระบะที่คว่ำน้ำท่วมมาไหมดูยังไงนะคะ เดี๋ยวน้องเอดึงให้ดูนะคะ มันแข็งมากเลย รถเพิ่งเข้านะคะยังไม่มีใครดึงน้องเอดึงเป็นคนแรกนะคะก็จะแข็งนิดนึงเวลาโรงงานเขาประกบชิ้นส่วนหลังคาด้านบนกับแผ่นด้านในนะคะส่วนโค้งก็จะตรงกันแบบนี้เม็ดอาร์คก็ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะลูกค้าใครมีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างก็พามาดูรถได้นะคะลูกค้าจอดอยู่สาขาสนามบินนะคะเสรีไทยรถสวยมีสามสาขามีสาขากรุงเทพมีสาขาสุราษฎร์นะคะลูกค้าสุราษฎร์มีสองสาขาค่ะมาไม่ถูกก็โทรหาน้องเอได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปดนะคะภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะลูกค้าสภาพเบาะตึงๆไม่มีรอยขาดรอยเย็บ เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดได้หน้าจอ Android นะคะกุญแจรีโมทแล้วก็มาดูเลขไมล์กันค่ะ ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ด กิโลนะคะประตูก็จะเป็นประตูไฟฟ้านะคะลูกค้าเป็นประตูไฟฟ้าหัวน็อตแผงประตูไม่มีรอยขยับ หัวน็อตเดิมโรงงานค่ะลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านซ้ายกันต่อเลยนะคะขอบประตูด้านซ้ายตามมาเลยค่ะ ของเรานะคะฝ่ายจัดซื้อนะคะคัดรถ เน้นคัดรถสวยเดิมก่อนนะคะถ้าเกิดว่าพลิกคว่ำมาเราจะไม่เอาเข้ามาจอดขายนะคะนี่เลยค่ะเม็ดอาร์คนะคะเรียงตัวกลมสวยทั้งสองด้านนะคะไม่มีบิดเบี้ยวค่ะ แล้วก็นะคะในส่วนของ control ด้านหน้านะคะก็จะประมาณนี้ เอ่อถุงลมนิรภัยมีตรงพวงมาลัยหนึ่งจุดแล้วก็ด้านซ้ายหนึ่งจุดรุ่นนี้ก็จะมีกล่อง cool box มาให้นะคะเดินทางไกลเก็บของเย็นพวกนมพวกกาแฟก็เก็บอุณหภูมิได้นะคะ แล้วก็จะมีนะคะช่องเก็บสัมภาระ นี่คู่มือมีมาให้ครบนะคะแผงประตูด้านซ้ายก็ไม่มีรอยขยับนะคะลูกค้า ให้ดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะห้องเครื่องกับเซลเอกันต่อเลยนะคะไปดูห้องเครื่องรถคันนี้กันค่ะ มาเลยค่ะลูกค้านะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะ คันนี้ค่ะก่อนจะไปห้องเครื่องเรามาดูแผงด้านหน้ากันก่อนนะคะหัวน็อตสามตัวด้านหน้านะคะหัวน็อตเกลียวไม่แตกนะคะเกลียวเดิมแผงไม่มีการเปลี่ยนมาหัวน็อตไม่มีรอยขยับคานด้านหน้าหัวน็อตด้านซ้ายนะคะเคลือบเดิมโรงงานค่ะเกลียวน็อตไม่แตกรหัสคานก็ยังอยู่ครบนะคะทั้งซ้ายทั้งขวาค่ะรหัสคานมีครบ แล้วก็นะคะนี่เลยไล่มารอบคัน หัวน็อตนะคะฝากระโปรง เดิมๆไม่มีรอยขยับนะคะแผ่นกันความร้อนสภาพสวย ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะห้องเครื่องสำหรับห้องเครื่องก็ซูมให้ดูได้นะคะ สนิมแทบหาไม่ค่อยเจอเลยลูกค้านะคะมีน้อยมากหัวน็อตยึดห้องเครื่องแต่ละตัวตามจุดสำคัญสำคัญต่างๆก็คือหัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับนะคะของเหลวน้องเอถ่ายให้เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าน้ำมันเครื่องถ่ายไปให้ หนึ่งหมื่น กิโลวิ่งยาวๆได้เลยนะคะแบตเตอรี่นะคะก็เช็คมาให้เรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้ดีค่ะลูกค้า เงื่อนไขง่ายๆนะคะใครสนใจรถคันนี้นะคะอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ค่ะออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดอาชีพค้าขายอยากจะมีรถตู้ทึบเป็นของตัวเองนะคะก็ ไม่เดินบัญชีก็ไม่เป็นไรนะคะใครมีทะเบียนการค้าแนบทะเบียนการค้าใครไม่มีทะเบียนการค้าก็สามารถยื่นบิลที่ซื้อของมาขายได้นะคะใครไม่เข้าใจหรือว่า อยากรู้ว่าใช้เอกสารอะไรบ้างในอาชีพตัวเองก็สามารถนะคะยกหูโดยตรงหาน้องเอได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ หรือถ้าเป็นชาวสวนอยากจะมีตู้ทึบออกได้ไหมออกได้นะคะลูกค้าสวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียนนะคะ อยากจะซื้อของอุปกรณ์ปุ๋ยอะไรใส่รถนะคะ ก็สามารถซื้อได้นะแนบเอกสารสวนนะคะใช้สำเนานะคะไม่ได้ใช้ตัวจริงน้องเออยากจะยื่นให้ไฟแนนซ์รู้ว่าเรามีสวนอะไรในพื้นที่นี้กี่ไร่เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสปกแนบสปก แล้วก็โฉนดก็แนบสำเนาหรือจะเป็นสมุดเกษตรก็ได้เราถือเอกสารสิทธิ์ตัวไหนอยู่ใช้สำเนาเอกสารตัวนั้นได้เลยนะคะสวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียนยื่นได้หมดนะคะ แล้วก็ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านใช้แค่สามอย่าง แต่ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะหนังสือรับรองเงินเดือน statement ที่เงินเดือนเข้าย้อนหลังหกเดือนทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใช้สี่อย่าง อาชีพรับเหมาเจ้าของร้านนะคะเรียกได้ว่าขอให้ทำจริงนะคะลูกค้าใครมีทะเบียนการค้าเนี่ยทะเบียนการค้าใครไม่มีก็ยื่นอย่างอื่นที่มันเกี่ยวพันกับอาชีพเรานะคะไม่เข้าใจก็โทรหาน้องเอได้นะคะศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด เบอร์นี้ add ได้นะคะขอรูปเพิ่มเติมเช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับลูกค้าออนไลน์นะคะใครที่ไม่สะดวกมาดูรถ ก็ง่ายๆนะคะ ขอรูปจากน้องเอเช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนนะคะว่ารถคันนี้ ดาวน์เท่าไหร่ผ่อนกี่บาทนะคะอ่าคำนวณให้ได้หมดลูกค้าโอเคดอกเบี้ยโอเคค่างวดก็สามารถทำจองเข้าบัญชีบริษัท หนึ่งพัน บาทค่ะลูกค้าน้องเอจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีทุกจังหวัดนะคะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยไม่ใช่ปัญหา ธนาคารมีทั่วประเทศค่ะกรุงศรีธนชาติเกียรตินาคินไทยพาณิชย์ทิสโก้กสิกรไทย ซี ไอ เอ็ม บี เข้าเงื่อนไขธนาคารไหน น้องเอให้ธนาคารนั้นไปเซ็นให้ถึงบ้านค่ะ เพราะฉะนั้นแบงก์มีทุกจังหวัดนะคะ ไม่ต้องมาก็ไปเซ็นให้ได้นะคะ ผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถ น้องเอเอาไปส่งให้ถึงบ้าน ไปถึงถ้ารถไม่สวยไม่ตรงปกนะคะ ยกเลิกได้เลยค่ะ น้องเอคืนมัดจำให้เต็มจำนวนค่ะอ่านะคะ ทีนี้ขั้นตอนหลังรับรถไปแล้วนะคะ รถน้องเอมีรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้หลังการขาย มีโปรช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ สอง ปีค่ะ เกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันหมด ยางแตกนะคะ ลูกค้านะคะ เหตุฉุกเฉินทั้งหมดที่เกี่ยวกับตัวรถ แบตเตอรี่หมด ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ ยกหูได้เลยค่ะ เหมือน หนึ่งเก้าหนึ่ง เลยน้องเอซื้อเอาซอสไว้ให้นะคะ คอยช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเรียกได้ว่านะคะ ต้องออกรถกับเสรีไทยแล้วแหละอ่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าถ้าเกิดสนใจรถของน้องเอนะคะ มั่นใจได้ค่ะ ออกรถกับเสรีไทย ไม่มีย้อมแมว ไม่มีชนหนัก เพราะว่าของเรานะคะ ทีมจัดซื้อคัดรถมาให้แล้วนะคะ มาถึงล้างสปาให้ช่างนะคะ ตรวจเช็ครถทำรถล้างรถ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้อีกทีหนึ่งก่อนจะเอามาจอดขายตรงนี้นะคะ เพื่อที่ลูกค้าที่ออกกับเราไปนะคะ จะได้ใช้รถยาวๆ สบายใจกันทุกฝ่ายนะคะ เรามีรับประกันหลังการขายขนาดนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังมองหารถมือสองสักคันหนึ่งนะคะ ลองมาเป็นครอบครัวเดียวกับเสรีไทยดูนะคะ โทรหาน้องเอได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดแปดเจ็ดแปด นะคะ น้องเอคุยง่ายใจดีค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่าทักมาคุยกันก่อน อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงเสรีไทยรถสวย สวัสดีค่ะ